สวัสดีจ้าพี่ๆ จ้า มื้อนี้มาบรรยากาศแปลกๆ มื้อนี้หลังบ้านพามาหยังวะติ ตอนนี้พ่อใหญ่กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อจ้า แต่ว่าหลังบ้านเพิ่งสิอาบน้ำแล้วจ้า เป็นเรื่องปกติมากเลย <laughs> คนอยู่ท่งไฮ่ท่งนาไปหาไต่เขียดบ่จ้าพี่ๆ บ่แม่นจ้า หลังบ้านพ้อน้องจักจั่นค่ะ กำลังจะลอกคราบ ถามว่ามันเป็นเรื่องแปลกติ มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับหลังบ้านนะพี่ๆ เพราะว่าหลังบ้านไม่เคยเห็นนะคะ เนี่ย หลังบ้านมาตรงนี้ อันนี้สิอยู่หน้าบ้านหลังบ้านเองนะจ๊ะ นี่ค่ะ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะพี่ๆ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เห็นจริงๆ นะพี่ๆ นะ นี่ค่ะ อีกตัวหนึ่งพี่ๆ นี่ น้องออกจะพ้นแล้วนี่ หลังบ้านจับไป นี่ค่ะ น้องกระดึบกระดึบกระดึบมาจนพ้นแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวหลังบ้านหาที่เกาะให้น้องกันค่ะนี่ นี่ตัวน้องยังนิ่มๆ อยู่นะคะ อันนี้บินยังไม่ได้นะพี่ๆ นะ โอ้ย นี่แหละค่ะ หลังบ้านเคยไปกินอยู่บ้านพ่อ เอาหลังบ้านไปเอาน้องออกมาก่อน เดี๋ยวหาที่เกาะให้น้องก่อนนะคะ ซ่างดื้อฮ้ายเนาะ หลังบ้านก็ได้ ตอนน้องไต่ขึ้นมา เห็นเพิ่นบอกว่าน้องจะออกมาแต่หัวค่ำ น้องก็จะห้อยอยู่ เอาน้องหลุดออกมาแล้วพี่ๆ จั่งใดล่ะบัด วางน้องไว้เป็นตัวเนาะ อันนี้เป็นจักจั่นตัวผู้นะพี่ๆ นะ อุ๊ย โอ้ย ซ่างดื้อฮ้ายเนาะ หลังบ้านก็ได้ ว้าว หนวดน้องยังไม่หลุด แต่ว่าตัวนี้ก็ โอ้ย หลุดละ อันนี้คือบินพุบพับพุบพับ นี่คือขึ้นจากรูเด้อจ้ะพี่ๆ น้องเกาะตรงนี้ น้องแข็งแรง น้องจะบินไปได้ อันแน่ ไปลองอีกจ้ะพี่ๆ หลังบ้านกะจั่งมาเบิ่งเนาะ หลังบ้านสิพาเบิ่งน้องตัวนี้ ปีกจะขยายออกบ่นะจ๊ะ หลังบ้านวางไว้ เพราะว่าหลังบ้านกะ น้องบินตรงนี้เยอะมากพี่ๆ ตอนที่หลังบ้านมาแรกๆ แล้ววิ่งกลับขึ้นไปเอาโทรศัพท์ คงสิอยู่ขึ้นตาม นี่ค่ะ พี่ๆ จ๋า นี่ค่ะ นี่ มีตัวหนึ่ง อันนี้น้องแข็งแรงหน่อยนึงแล้วนะคะ เนี่ย ตัวเมียนะพี่ๆ นี่ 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 เดี๋ยวหลังบ้านหาอีกนะคะ จับมันหลายๆ จับไปตำเลยบ่พี่ๆ อ่ะ อยู่นี่ก่อนเด้อ หลังบ้านสิพาไปเบิ่งอีกคู่นึง เอาบินได้แล้วพี่ๆ ตัวนี้ มาตอมไฟเฉย นี่พี่ๆ ลักษณะเปียกๆ นี่คือเยี่ยวจักจั่นนะคะ เยอะเลย ไปจ้ะพี่ๆ เฮา เดี๋ยวไปเบิ่งอีกคู่หนึ่งค่ะ เลาะเบิ่งอยู่สวนเฮานี่ พี่ๆ จ๋า นี่หนึ่งตัว ห้อยออนตอนเลยนะคะเนี่ย โอ้ย ตาฮักหลาย พี่ๆ เขียดสิบ่มาลักกินน้องบ่ล่ะค่ะ โอ้ย ขอให้ตัวที่หลังบ้านจับมาตะกี้นี่ แข็งแรงไวๆ บ้านพ่อบาง เห็นเพิ่นบอกว่ามันเยอะนะคะพี่ๆ เยอะแบบว่ามองไปจะเป็นขาวๆ เต็มเลย อันนี้เฮาเห็นแน่ เห็นบ้างจังซี่ก็ดีใจแล้วจ้ะ ได้เห็นวิวัฒนาการของน้อง เดี๋ยวหลังบ้านสิพามาจอบน้องเนาะจ้ะ ขั้นตอนการถอดเสื้อ ดูอีกว่ามีไหม โอ้ อันนี้น้องคงออกไปแล้วล่ะพี่ๆ ออกไปแล้วค่ะ ออกไปละ คงไปออกไปแต่เมื่อคืนแล้วนะคะเนี่ย ตัวเก่า น้องก็เสี่ยงอยู่เนาะจ้ะพี่ๆ เนาะ ไม่รู้ตัวอะไรจะกินน้องบ้าง ทั้งกิ้งก่า ทั้งจิ้งเหลน ทั้งตัวนก ทั้งตัวเขียด เขียดคันคากอะ เขียดขายาว <laughs> พี่ๆ ก็น้องจะมีชีวิตบินขึ้นไปได้นี่ โอ้ย ผ่านหลายอุปสรรคแฮง เดี๋ยวเรามาไปถ่ายให้พี่ๆดูเนาะค่ะ ตัวเนี้ย กำลังจะลอกคราบแล้วคงจะเบิ่งไปนำกันเนาะจ้ะพี่ๆว่าน้องใช้เวลาโดนบ่เนาะจ้ะเนาะ น้องสิหลุดก่อน เอาหลุดแล้วพี่ๆ แต่ยังไม่แข็งแรง ปีกยังไม่หลุดเลย ห้อยอันตานอยู่นี่ ชวนพ่อใหญ่เขาไปไต่ในป่าสิหลายอยู่จ้ะ แต่เฮาสิเอาน้องมาหยังล่ะจ้ะ เฮาบ่กินน้องเนาะ เฮาอยากอยู่พี่ๆ แต่ว่าคงจะบ่ได้กินเนาะ โอ้ น้องก็ขยับได้ อันนี้รอปีกแห้งนะคะ น้องไต่ตะแดะตะแดะตะแดะ นี่พี่ๆ ตัวนี้นี่ น้องกำลังขึ้นมาค่ะ อันนี้ไม่ลอกคราบเลย หลังบ้านไปเรียกพ่อใหญ่มาดูด้วยนะคะ ดีเนาะ เผื่อพ่อใหญ่อยากจะเห็น จ้ะ นี่ พี่ๆ ตอนนี้พ่อใหญ่มาอนอัวแล้วนะคะนี่
อุ้ย ทำไมน่ารักอย่างนี้
<laughs> ไม่น่ารักอย่างนี้ นี่ค่ะ ไปเอิ้นพ่อใหญ่มาเบิ่งค่ะ พ่อใหญ่เพิ่งลงไลฟ์ พ่อใหญ่บ่เคยเห็นจักจั่น
เอาไฟ ไฟ ไฟครับ ไฟ
ได้อยู่ ไฟพ่อใหญ่ได้อยู่
เหรอ
จ้ะ พ่อใหญ่มาถ่าย
โอ้ย ทำไมมัน ไฟมันบังกล้อง เด็กดิน นี่ต้นตะเคียนนะครับ อายุประมาณ 5 ปี 4 ปีนะครับ จักจั่นเขาจะลอกคราบ ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
นี่แป๊บเดียวนี่ลอกแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว
มาดูที่กำลังลอกกำลังแข็ง
เหรอ เราจะดูอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่จักจั่นกำลังจะลอกคราบ
อีกสามตัว
เราเพิ่งขึ้นจากดินนะครับ
เอา มีคนมากวนเราด้วย
ตัวนี้
พี่ๆ
ตัวนี้ โอ้ ข้างล่าง
อันนี้ พากันมาเลาะเบิ่งทางนี้เห็นตัวหนึ่งนะจ๊ะพี่ๆ ก็เลยสิกลับละ นี่พ่อใหญ่ พาพ่อใหญ่มาท่องราตรี
อุ้ย วันนี้เห็นเยอะนะ ประมาณเกือบ 10 นะ ถ้าเราจับไปทอดเนี่ย
เออ เป็นตาแซ่บเนาะ
อาจจะอร่อย
ตำเว้ย
ที่หิวข้าวอยู่ เมื่อกี้อิสระชวนกินข้าว
เอา ใครนะ
อิสระชวนกินข้าว เออนี่เราออกอีกต้นหนึ่งตัว
ฮะ
มันมีอันนั้นอีกอันหนึ่ง
อะไรอ่ะ
ไอ้
จันเนาะ
จันอีกจันหนึ่งยังไม่ออก
แบบบิดแบบเบี้ยวป่ะ
เออยังไม่บิดเบี้ยวนะสวยอยู่ได้
โอ้
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้นนะ
เข้ามาไต่ดวงดีป่ะ
นั่นไงเห็นไหม
ไหนอ่ะ
นั่นไง
อ๋อจริงด้วยโอเคโอเคไม่ใช่ข้างล่างอีกอันหนึ่งบนนี้
อันเดียวนั่นแหละ
จ้ะพี่
เรามาเรียกตรงนี้ดีไหมต้นใหญ่ๆนี่มันจะมีไหม
พ่อใหญ่ยังอยากส่องจักจันอยู่พี่ไป เอาไปลุยกัน ที่ป่าขางบ้านเท่านี้ละ
ตรงนี้หน้าบ้านนะครับนี่ ลงสะพานมาพอดีเลยนี่สะพานใหม่ สะพานใหม่ดอนเมืองนะครับ มีไหมตรงนี้
โอ้ยมันสิกออีหยังต้นใหญ่แท้เนาะ
ต้นใหญ่มากเลย
มันบ่ได้โง่ได้จักจันฉลาด
เอาต้นใหญ่มันไม่เกาะว่ะ
บ่เริ่มกอยาก
โอ้มันเกาะยาก
เกาดากให้ FC เบิ่งสมบัติ
อันนี้มี
มันคือขึ้นมาสูงแท้พี่ น้องกำลังจะออก หลังบ้านคงไม่รอน้องหรอกนะคะเพราะว่า แมลงมันเยอะ <laughs> แมงมันกวนเรา จ้าพี่ๆจ้าขอบคุณพี่ๆทุกทุกกำลังใจจ้าขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะคืนนี้หลับฝันดีจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า